Toyota Alphard 40 คันนี้มาติดตั้งผลงานเบาะเก้าอี้วีลแชร์สำหรับผู้สูงอายุจะหน้าตาออกมาเป็นแบบไหนนั้น เดี๋ยวไปรับชมที่ต่อได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆแฟนเพจ SCD Auto Seat ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทางการติดต่อทางด้านล่างเลยครับ ครับผมคันนี้คือ Toyota Alphard นะครับ 40 ลูกค้าขับรถป้ายแดงมาติดตั้งผลงานเบาะเก้าอี้วีลแชร์สำหรับผู้สูงอายุครับ ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยนะครับสีขาวนะครับภายในเป็นสีส้มอิฐสีแทนนะครับ เดี๋ยวพามาชมตามมานี่ เปิดประตูมานะครับ นี่ สี ส้มอิฐหรือแทนน้ำตาลแบบนี้นะครับ สวยงามมากๆเลย ตัดเย็บหุ้มหนังใหม่นะครับเบาะตรงนี้เป็นเบาะใหม่นะเบาะเดิมถอดออกนะครับ ด้านหลังก็เก็บพับให้แล้วนะครับ อยู่บนรถสิ่งที่สามารถทำได้กับเบาะตัวนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ นะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถปรับเอนนอนได้ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะมีสวิตช์เปิดปิดให้ด้วยนะทำไว้ตัดระบบไฟนะครับ ไม่ต้องกังวลใจเรื่องของระบบไฟฟ้าต่างๆนะครับ จะทำให้แบตเตอรี่ท่านหมดนะครับ เปิดใช้งาน on สวิตช์ไฟจะมีเสียงตี๊ดแบบนี้ ทดสอบระบบด้วยการ ปรับเดินหน้าถอยหลังนะครับ เอนได้ไหมโอเค ไฟมีการจ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ตอนลงนะครับ ระบบการลงสามารถลงได้ 2 ระบบก็คือรีโมทที่ติดอยู่กับตัวรถแบบนี้กับรีโมทไร้สายแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมสาธิตการนั่งให้ดูนะครับ นี่ อยู่บนรถนะฮะเอนไว้ก่อนเลยนี่ถ้าเป็นเบาะงานตัวนี้นะครับ เมื่อเราปรับลงนะครับเบาะจะมีการ reset ตัวมาแบบนี้เลยเห็นไหม ไม่ต้องทำอะไรนะครับ นี่ ถ้าขาติดล่ะเป็นไง จะมีระบบ safety ดูใหม่อีกรอบหนึ่ง เห็นไหมจุดการทำงานนะครับ ปรับขาของเขาให้ดีขึ้นโอเค เอนแบบนี้เลยนะฮะ ปรับตั้งฉากขึ้น นี่ รีโมทกดค้างไว้นะไม่มั่นใจตรงไหนปล่อย นะครับกดต่อเนื่อง นะครับแบบนี้เลย ส่วนสูงผม 175 เซนไม่เป็นอุปสรรคกับการนั่งโดยสารในส่วนของ Toyota Alphard คันนี้แน่นอนนะครับ น้ำหนักรองรับได้สูงสุดถึง 150 กิโลกรัมนะครับ overload นะครับ แบบนี้ กดแช่ไว้เลยนะครับเบาะจะมีการปรับนะครับ ตั้งฉากเล็กน้อยนะฮะแบบนี้ นี่ล้อก็จะค่อยๆกางนะครับ เหมือนเครื่องบินเลยครับ เตรียมตัว landing นะครับ กดค้างไว้เลยนะครับ เน้นย้ำนะเรื่องของการใช้งานต่างๆเนี่ยนะครับ ขึ้นสุดลงสุดนะครับ ลงสุดในที่นี้คือให้ขนานกับล้อรถด้านหน้าแบบนี้นะครับนี้จบการทำงานแล้วนะครับ มีเสียงสัญญาณติ๊ดๆนี่เข็นออกนอกรถได้เลย เดี๋ยวนะ โอเคประมาณนี้ นี่ แบบนี้เลยนะครับ สวยงามให้ดูรอบตัวเบาะนะแบบนี้เลยเห็นไหมตัดเย็บหุ้มหนังใหม่สีสวยงามนะครับ นี่ตัดเย็บลายเดียวกับของเดิมนะครับ สีใกล้เคียงที่สุดนะครับ แบบนี้ตัวนี้ด้านหลังจะมีตัวห้ามล้อห้ามเบรกนะครับ แล้วก็ตัวนี้คุณสมบัติของงานร้าน SCD นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีระบบในส่วนของการปรับเอนนอกรถด้วยนะครับ นี่แบบนี้เผื่อปรับการใช้งานนะครับ นอกรถเนี่ยสามารถปรับเอนนอนได้นะครับ ปรับตั้งฉากปกตินะครับ กดมาตำแหน่งเดิม นะครับ แบบนี้ นี่เพราะตัวนี้เนี่ยด้านหลังเนี่ยเราจะมีระบบในส่วนของแบตเตอรี่นะครับฝังไว้สามารถเอาไปชาร์จได้นะครับ อุปกรณ์ชาร์จเราก็จะมีให้ด้วยนะครับ แล้วนอกจากนี้นะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีอุปกรณ์เสริมพวกแบบ ถาดอาหารนะครับถาดอาหารมีให้นะครับ ไว้สำหรับ โดยสารนะครับ นั่งกินกันประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับพวก พักน่องเสริมพวกนี้มีให้เหมือนกันนะครับ นี่แบบนี้ นั่งโดยสารกันนะครับ พักน่องก็จะอยู่ในลักษณะประมาณนี้ นั่งสบายมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ปรับสรีระซะหน่อย นี่ เป็นไง ไอเดียดีนะครับสำหรับ งานตัวนี้นะครับ ก็ หากเพื่อนๆชอบผลงานติดตั้งนะครับ อยากติดต่อเข้ามาไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage YouTube Channel เว็บไซต์ Line แอดหรือจะมาชมผลงานจริงที่นี่พระยามนธาตุบางขุนเทียนซอย 2 หาไม่เจอเดี๋ยวขึ้น location ไว้ให้ วันนี้บิวและทีมงานฝ่ายขายก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากผลงานตัวนี้ไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ